สวัสดีครับผมลุงศักดิ์เองครับก่อนนี้ก็แวะมาสั้นๆนะเป็นการอัปเดตข่าวสารใหม่ของตัวอย่างตัวที่สามนะครับของ Sword Art Online The Ordinal Scale นะครับซึ่งจะฉายในเดือนกุมภาพันธ์นะครับปีหน้านั่นเองนะครับใครที่อยากรู้อะไรข้อมูลเนี่ยเดี๋ยวผมก็มันเกริ่นให้ก่อนนะครับเพราะว่ามันเพิ่งออกมาเมื่อวานนี้เองแล้วมันออกเป็นเวอร์ชันญี่ปุ่นนะครับมันล็อกโซนนะครับคนประเทศอื่นเนี่ยอย่างประเทศไทยเนี่ยเข้าไปดูได้ไม่ได้นะครับแล้วเขายังไม่ได้ปล่อยตัวที่มันเป็นซับอังกฤษหรือว่าอินเตอร์มานั่นเองนะครับยังไงเนี่ยถ้าใครอยากดูตัวเต็มๆนะครับเข้าไปดูได้ที่เพจของผมนะครับซึ่งลิงก์จะอยู่ด้านล่างคลิปไว้แล้วนะใครอดใจไม่ไหวเนี่ยก็เข้าไปดูก่อนได้ผมลงคลิปตัวเต็มไว้ให้แล้วนะครับส่วนคลิปนี้เราจะมาพูดถึงข่าวสารที่เรารับรู้อะไรใหม่ๆจากตัว preview ตัวนี้มั่งต้องบอกไว้ก่อนเลยว่ามันค่อนข้างจะน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยคลิปนี้เราไม่น่าจะใช้เวลานานเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับภาคแรกเนี่ยภาพแรกเกิดขึ้นมาเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนเขาก็เกริ่นประมาณว่าเออจุดเน้นนะครับของเกมเกมนี้นะครับ The Ordinal Scale เนี่ยมันเน้นตรงไหนนะครับก็ง่ายๆนะครับก็คือผู้เล่นเองเนี่ยต้องแข่งขันกันนะครับทำแรงตัวเองเนี่ยให้ได้มากที่สุดนั่นเองนะครับ นั่นก็คือในส่วนของแรกนะครับในส่วนของจุดหมายของเกมนะครับส่วนตัวของคิริโตะเองเนี่ยที่ก้าวมาเล่นเกมนี้นะครับก็ประมาณว่านะครับคือเพื่อนๆรอบตัวเนี่ยเล่นกันหมดเลยนะครับดังนั้นตัวเองเนี่ยก็เลยต้องมาเล่นนะครับก็ออกแนวซึนๆหน่อยประมาณว่านี่ฉันเข้ามาเล่นเพราะว่าพวกนายเนี่ยเล่นกันหมดหรอกนะฉันถึงเข้ามาเล่นนะครับอาซึนะเองเนี่ยก็แอบแซวๆนะความจริงใจจริงๆของคิริโตะเองเนี่ยก็อยากจะเล่นเกมนี้อยู่ใช่ไหมล่ะอะไรประมาณนี้ไปนะครับ อ่าภาพที่สามนะครับเป็นตัวละครตัวใหม่นะครับที่น่าจะเป็นฝั่งร้ายหน่อยอาจจะไม่ร้ายก็แล้วแต่นะครับซึ่งตัวละครตัวนี้ก็เข้ามาน่าจะมีบทบาทนะซึ่งมันเขาตัวละครตัวนี้ถ้าผม ไม่แน่ใจนะแต่อาจจะเป็นแรงค์สองนะครับก็คืออันดับที่สองของแรงค์เรียกว่าอยู่สูงมากๆเลยนะครับในเกม The Ordinal Scale นะครับดังนั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้จะเข้ามาอยู่ในเกมอยู่ในเรื่องนะครับแล้วคอยนะครับจิกกัดตัวของพระเอกนะครับว่าประมาณว่านะครับว่าเฮ้ยเนี่ยเหรอผู้ชนะนะครับ Sword Art Online ผู้พิชิตผู้ปลดปล่อยนะครับมีความสามารถแค่นี้เองเหรอนะครับเพราะว่าตัวเกมนะครับ The The Ordinal Scale เนี่ยมันเป็นโลกแห่งความเป็นจริงนะครับแล้วมันไม่มี skill ดาบอยู่เลยนะครับเราอยู่ใน Sword Art Online เนี่ยอย่างที่เราเห็นนะครับเวลาใช้ skill เนี่ยเราแค่จินตนาภาพนะครับดังนั้นร่างกายจะขยับเข้าไปเองนะครับไล่ลำท่าทาง skill ไปเองครับแต่อยู่ในโลก Ordinal Scale เนี่ยมันเป็นโลกความจริงดังนั้นเนี่ยคุณจะต่อสู้คุณก็ใช้ต้องใช้ทักษะของตัวเองนะครับดังนั้นตัวละครตัวนี้มันอาจจะเป็นนะครับนักเคนโดหรือว่าผู้ร่ำเรียนวิชาศิลปะป้องกันตัวมาก็ได้นะครับแต่ก็มีฝีมือทางด้านเพลงดาบเนี่ยสูงมากๆเลยเดี๋ยวเราจะรู้ตอนหลังนะว่าตัวละครตัวนี้จุดมุ่งหมายเนี่ยมันมีอะไรมันมีจุดมุ่งหมายอื่นบ้างหรือเปล่านะครับ มาถึงรูปที่สี่นะครับไม่มีอะไรมากนี่เป็นด็อกเตอร์คนใหม่นะครับที่พัฒนาระบบ ระบบแบต วี อาร์ ระบบแบตโลกเสมือนเนี่ยขึ้นมาใหม่นะครับก็จะเป็นแบต แบตหูฟังนะครับก็คือเป็นระบบที่พัฒนาแก้ไขปัญหาจากระบบไดฟูลไดนะครับที่เป็น NerveGear อันเก่ามาแค่นั้นเองนะครับตอนนี้มีข้อมูลหลุดมาแค่นี้นะครับสำหรับด็อกเตอร์คนนี้นะครับ ส่วนผู้หญิงคนนี้นะครับยูนะหรือว่าอะไรเนี่ยแหละซึ่งคนนี้นะผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่ตัวร้ายหรอกครับแต่ก็ไม่น่าจะใช่พวกพระเอกครับเป็นเหมือน จี เอ็ม นะครับ จี เอ็ม หรือว่าเป็นเหมือนดาราแบบแบบเรามีเกมเปิดใหม่ก็จะชอบจ้างดาราผู้หญิงน่ารักน่ารักเอามาเป็น พี อาร์ นะครับน่าจะเป็นออกแนวแอม ambassador อะไรพวกนี้นะครับดังนั้นเนี่ยตัวของเธอหน้าที่หลักๆเนี่ยก็จะมาประมาณว่าเป็นเหมือน พี อาร์ อยู่ในเกมนะครับเวลามีอีเวนต์อะไรเกิดขึ้นเนี่ยตัวของเธอก็จะโผล่มาแล้วประกาศเริ่มต้นอีเวนต์นะครับพอจบอีเวนต์ใครทำแต้มเยอะสุดเนี่ยเธอก็จะประกาศนะครับว่าใครจะเป็น เอ็ม วี พี สำหรับวันอะไรประมาณนี้นะครับตัวบทของตัวละครตัวนี้ไม่น่าจะมาสูงสิงกับตัวพระเอกคิริโตะเองมากเท่าไหร่ไม่น่าจะเข้ามาอยู่ในฮาเลมนะแต่รู้สึกตัวเธอนะครับค่อนข้างจะสนใจตัวอาซึนะมากกว่านะครับมีการมาตีซีตีสนิทอาจจะเป็นเพราะเห็นหน้าตาดีเหมือนกันอะไรก็แล้วแต่นะเรื่องของผู้หญิงของไปนะครับ ถัดมานะครับรูปที่หกเราจะรู้เลยตรงนี้มีการบอกว่าเออจุดมุ่งหมายจริงๆของตัวละครตัวนี้นะมันไม่ใช่แค่มาโชว์ฝีมือแค่นั้นนะครับเหมือนเขาจะเกริ่นๆว่าเขามาเพื่อล้างแค้นนะครับดังนั้นเนี่ยเราตีไปว่าจุดมุ่งหมายที่เขาเน้นเนี่ยน่าจะเป็นคนที่รอดออกมานะครับจาก Sword Art Online เนี่ยทำให้ผมคาดเดาไปว่านะคนรู้จักของคนคนนี้หรือว่าเป็นคนสนิทหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับอาจจะได้รับอันตรายจากเกม Sword Art Online นะครับซึ่งเป็นส่งผลมาจากกลุ่มของพวกของคิริโตะเองนะครับหรือว่ากลุ่มของไคอะไรพวกนี้นะครับเพราะภาพที่เห็นเนี่ยมันเขากำลังตามล่าสมาชิกกิลด์ของไคอยู่นะครับดังนั้นเนี่ยด้วยการกระทำของกลุ่มพระเอกเองเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมเนี่ยอาจจะไปทำร้ายคนที่เขารู้จักนะครับดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยเข้ามาในเกมนี้นะครับแล้วก็ไล่ล่ากลุ่มของคนที่นะครับรอดชีวิตมาจาก Sword Art Online นั่นเองนะครับ ก็น่าจะหมดแล้วนะหลักๆของในตัวของ trailer ตัวที่สามนี้นะก็จะผมว่าตัวละครตัวนี้นะครับอ่าตัวร้ายตัวนี้ไม่น่าจะเป็นบอสใหญ่นะครับน่าจะเป็นเนื้อเรื่องที่เข้ามาสอดแทรกกันไปอาจจะมีประชันฝีมือกับทางกลุ่มคิริโตะบ้างนะครับแต่คิดว่าบอสใหญ่จริงๆหรือการต่อสู้สุดท้ายจริงๆเนี่ยจะน่าจะเป็นบอสนะครับบอสที่เกิดขึ้นในเกมซะมากกว่าประมาณว่าพวกบอสจาก Sword Art Online นะครับที่มาโผล่ในเกม The Ordinal Scale อะไรพวกนี้นะครับอย่างไรเนี่ยการต่อสู้มันก็จะเป็นการรวมพลังกันของกลุ่มก้อนของคิริโตะนะครับพรรคพวกของคิริโตะกับ monster ซะมากกว่านะครับที่เป็นการต่อสู้ของที่มันใหญ่ที่สุดหรือว่าบอสใหญ่นั่นเองนะครับยังไงก็หมดกันไปแล้วนะสำหรับเนื้อหาที่เสริมเข้ามาใหม่ในตัว พี วี ที่สามนะครับยังไงวันนี้ก็พอแค่นี้สั้นๆแล้วกันผมลุงศักดิ์ขอลาจากกันเพียงแค่นี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ